อีกครั้งนะคะ
ศูนย์หนึ่งเก้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
เก้าหนึ่งสามสามสามห้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าเลขท้ายเลขหน้าเลขท้ายออกไปครบไปที่เรียบร้อยแล้ว
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นรางวัลของเราแล้วนะคะ
เลือกหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ท้ายสองตัวกับรางวัลที่หนึ่ง
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
มา พี่น้องมาลุ้นกันค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีวันหวยออกตอนเย็นๆนะคะตอนนี้ก็มาล่องรอลุ้นหวยกันพอดีกับขนข่าวขนไปก่อนด้วยค่ะฉันสิ ถือเลขสักกันจะสิไปขน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ว่าสิมีแห้ง ขนข่าวต่อบ่คะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
เท้ามึงยินดีน้ำกูนะเท้า
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
จะใครจะอยู่ใครจะไปใครจะหมู่ใครจะจ่า
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ซื้อแต่ละค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ยังไงก็ถูกศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่นะศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย
คนไปกอดซองไอ้น้องน่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เท้ามายินดีน้ำกูนะเท้า
อืมกูอยู่นี่กูก็ได้ยินอยู
เท้ามาใกล้ๆกูนะเท้า
่ กูได้ยินอยู่ ชีมึงอย่ากอดคอกูกูบ่มากคนกอดคอ
เท้ามายินดีกับกูนะเท้า
มึงอย่ายมหัวกูอีกที
เท้ามึงอย่าหนีปลาข่างกูนะกูช็อกนะกูถือเลขสามโตนี่
อีเจ๊อย่าจับหัวกูแนวนี้ติล่ะกูเจ็บนี่น่ะ
อื ม
มันแค่คือกูเป็นตัวประกันนี่เนาะ
ชีวิตมึงขึ้นอยู่กับกู
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
สามตัวอยู่ฮะ
สองโต
เลขที่ออก สามสี่เก้า สามสี่
โอ้ยมันยัง
มันยัง
นะคะ
<laughs> ยังเลขท้ายอยู่
ก็ยังว่าเลขท้ายสามตัวอยู่
โอ้ ยรอดไปห้าต้มมึง
เลขที่ออกสามสี่เก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ
<laughs> จ้าโอ้ยหามึงกูก็นึกว่าคือว่าเลขท้ายคือว่ามันออกเบิดเลย
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งค่ะเงินรางวัล
สามตัวยังวะ
มันต้องเลขเบิ้ลแน่นอน
รางวัลละ สองพันบาท
อืม
ยังสามตัวอยู่ยังสามตัวอยู่
อืม ผมมึงสวยๆเลยเถ่าอื
อืมอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ม
จิกผมกูนี่
เฮ้ย
กูมักคนเล่นหัว
ดีใจเด้ดีใจเด้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ดีใจหุ่มๆอยู่ ขอบคุณเด้
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
อขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเด้ อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่ห้า
ลูก มึงสิเอาไปเฮ็ดหยังเกิด
กูเครียดไป
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เชื่อ
มึงสิถือเฮ็ดหยัง
นะคะ ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะหลักหน่วยคือนายสาโรจน์ศรีสิทธินามนะคะกรรมการบริษัท
เอาอีกนี่ เออเราเอิ้นไปคนเขา
สิเท่าคนเอียง
ทีจียู Solar S Group
คนก็บ่เห็นคน
เออเออแป๊บนึงแป๊บนึง
คนก็บ่เห็นคนกว่ามีแต่เมื่อยงาบๆอยู่
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เดี๋ยวเราคนสองผู้เดียวแล้วนะเราเมื่อยแล้วนะ
พันตำรวจเอกสุชาติภู่ถาวร รองผู้บังคับการกองตรวจสอบและบันทึกประวัติ
มามาก็จะไปคนสองแล้ว
บ่กูย่านมึงเมื่อยมึงอยู่รุ่นหวยน้ำกูก่อนมึงจะหนีปากข่างกันนะกูกูถูกเลขกูสิซอก
สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
หนึ่งหนึ่งหาหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งก็ได้น่าได้ก็ถือ <laughs> คือชอบใจหายใจแห้งแต่
โอ้ยเสียกูสิขาดเด้ เน็ตข้างชี้เน็ตข้าง <laughs>
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก หก สาม หก สาม รางวัลเลขท้ายสองตัว
เลข เลขมาอีมีเงิน
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
แน่
เลขที่ออกหก
ถึกอีกแล้วบ่ได้ซื้อ
สาม
แน่
เลขลิง
รางวัลเลขหน้าสามตั้วรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้าย
โอ ยอันนี้ฟันให้เล็กน้อยนะคือบ่คือใส่ลิงสู่
นั่นเด้นั่นเด้
สองตัวออกไปครบ
โอ้ยเลขอี
นั่นเด้
แล้วค่ะ
มีเงินเลขอีมีเงินนั่นหกสามห้า
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เออ
อ้า
รางวัลรางวัลละหกล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลนะคะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
เฮ้ยบ่เป็นหยังเท้า บ่เป็นหยังมันยังรางวัลที่หนึ่งอยู่เท้าโอ้ยขอโทษเท้าขอโทษอืมใส่ไว้
หัวกูจะหลุด
ใส่ไว้เออโอ้ย
กูออกเอ้ยเขาเห็นกูเบิด
พอของของ
พร้อมแล้วจะออกรางวัล
เธอก่อน เธอก่อนก็ยังถือกันละข้างบนนี่เนาะมันสิถือเลขสามตู่เนาะ
มันจะข้างล่าง
โอ้ย
มันสิสามโต๊ะ
สามหาตมตอดมึงเอ้ยหาตมปอดมึงเอ้ย เลขอีมีเงินสองงวดซ้อนละค่ะ ป๊าดสำคัญสิถือ หกสามห้า คณะเขาให้มันขาบมันเด้ คันเฮาซื้อเป็นอย่าบอกนะว่านางอำมาลาบ่ถืออีกละคะ
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งสิบหลักค่ะ
นางสิมาซื้อเอาแต่สามตัวตรงๆอีหยังเด้
ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
นางบ่ซื้อแบบหกสามสามหก
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลข
หกห้าห้าหกอย่างนั้นนี่เด้ ห้าสามสามห้านั่นนี่ก็ถือ
จากท่านประธานกรรมการค่ะ
คันนางซื้ออันนี้เอานะ
ไปงานซื้อหรือเปล่า
อย่างน้อยเราก็ยังมีหวัง รางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมมันไม่ลงอ่ะเอ้า
เออ ลงยัง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มาเลยครับพี่น้องค่ะมาลุ้นกันรางวัลที่หนึ่งนะคะตอนนี้ ใจจดใจจ่ออยู่นะคะ
ยังไงก็ถูก มั่นใจ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ยิ้มเข้าไว้
พร้อมแล้วใช่ไหม
มึงอย่าหนีปลาขาโกะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
กูสิท่าโดดเด้นี่กูสิดีใจอยู่เด้มาเดี๋ยวกูสิโดดบ่ถนัดนั่น
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เอาอีนี่เบิ่งกูสิกระโดด
เลขที่ออก
เย่งๆอ้าวเฮ้ยเนาะเสือกกู
เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้ยโจมันก็บอกแปดห้าหนึ่งบ่ะ
เลขที่ออก เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง
มันเจ็ดห้าหนึ่งเหรอ
มันออกเก้าห้าหนึ่ง
โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัล
ว้า
ว้าว
ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
กูถูกจักบาทช
เลขทีู่ถูกรางวัลคือเจ็ดสี่สองเก้าห้าศูนย์เจ็ดสี่สาม
กูซื้อแปดห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งบ่
เก้าห้าศูนย์และ
ขอบคุณค่ะ
เก้าห้าสองเจ็ด
ขอบคุณพระเจ้าช่วยกล้วยทอดค่ะฉัน
ดูก่อนค่ะฉัน รอ โอ้ยมึงรอด
พี่น้องค่ะก็เป็นอันว่าดีใจกันนะคะ
กูถูกจักบาท
นางถูกหวยค่ะแต่ไม่รู้ว่านางถูกเท่าไหร่นะคะ
ฉันไปเมาตะเลขกันขี้เคฟเลขป่า
พี่น้องคะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เลยเด้อค่ะขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะและก็ยินดีนำกับคนถูกหวยค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันถูกอีกแล้ว ฉันถูกอีกแล้ ว ไปแล้วค่ะไปคือเข้าต่อเจศรีอย่าดมไว้เนี่ยล่ะโอ้ยขอถึกแล้วขอถึกจักบาท
ถึงกี่บาท
อีทูอยู่ใส่เฮ้ยซูมันคือบ่ออกคันออกสีหนึ่งเลยถือก็เนี่ย
ถึงกี่บาท
ห้องไผ่ละนี่นะห้องห้องรางวัลอันนี้นะบ่แม่นโอ้ยสูมันมันแน่ซื้อนะแปดห้าหนึ่งนี่นะ
อืม
อ๋อเสียดายใส่ล่ะห้าหนึ่งกูอยู่ใส่นี่ด้วยเนาะ
อืม
สี่สิบสี่สิบบาท
โอ้สี่สิบก็ได้หลายเติบอยู่
ใครมาก็เก้าโอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณเทวดาฟ้าดินนะคะขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางลูกจะปงผวานให้นะคะ
ค่ะ
โอ้ยมีแหงไปขนข่าวต่อเลยพี่น้องค่ะไปขนข่าวต่อค่ะ
มันคลำได้มัน
ดีใจถือเลขพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อจ้าถือเลขเศร้าบาท
บะสี่สิบ
สี่สิบบ่เอ้า <laughs> โอ้น้ำจ้ะ
เกือบสามตัวนะคะ
เอ้ย
สองพันแปดโอ้ยหลายๆอยู่นะคะ
บ่ได้ซื้อหมดหลายติ
วัดห้าเขาหายเท่าไรบาท ถือถือสามสิบบาทยังได้สองพันห้า
เอาสี่สิบบาทเลย
ถึกสี่สิบบาท
อันนี้สี่สิบมันก็ สี่บ่จักสามพันกว่าบ่จัก
สี่พันป่ายเหลือ
เจซีถึกเลข
กระเฮงเลยเด้
เฮงอะเด้สิไปทำบุญเลย
อืม ก็คนสวยด้วยอะไรด้วยอ่ะ
อืม
ในข่าวก็สิได้หลายปีดีนะถือเลขนะก็โอ๊ย ขายข่าวอยู่นะก็บ่ว่าพี่น้องเอ้ยอุกอ่างทางใจเด้อ
ขายข้าวมาเจอกิน
กระเทยเฒ่ารอดไปค่ะสั่นกระเทยเฒ่าหัวมุน
ดึงหัวจะเจียมมาอยู่
จุดธูปนะแปดห้าหนึ่งพี่น้องออกเก้าห้าหนึ่งค่ะ
เออ ดีนะยังซื้อไว้เนาะ
โอ้ยมันไอจุดธูปนะห้าแปดหนึ่ง เออ
นี่ครับ
แล้วก็
ปีนแน่เนาะ
ปีนไปปีนมาน่ะเด้ โอ้ยเกือบนั่งถึงเลขสามตู่มันสิบ่มีหมองอยู่
ครับตูน
โอ้ยฉันถือซ้ำตัวนะคะ
ได้เงินไปทำบุญละค่ะพี่บอลค่ะ
เจสีถือควยแล้วนะคะ พี่ใบมอน ได้ค่ะเรือแล้ว
เรือแล้ว
ตะกี้ว่าชินไหนชิร้อยความไปบ้า
ตะกี้ว่าสิขี้ท่อนกล้วยไปค่ะ กำนันชาวบุรท่อน ไอ้ผู้บ้าตำรวจอันอยู่เขมราชมารับเอา
ฉันสิตลกเนาะ อืม
พอดีเขาว่าไปโรคค่ายาบ้าเขาปืนต่อที่ตะกลางคลอง
รอดปลาเขาคนไทยนึง
สิยากยังเจเจี๊ยบกับหัวฟูน่ะเด้ บ่จมดอก
มันพูด
ไปเรียกแล้วก็มื้อนี้นะมันเป็นตื่นตั้งแต่ตีห้าพูน
อืม
บ่ได้เมื่อยได้ม้อย
ว่าอยู่ตื่นมาเพราะคือว่าล็อกห้องเลย
บัดมื้อวานเนี่ยเมื่อยมันมือเมื่อยคักจากถึกเลขพี่น้อง
อันเมื่อยน่ะก็เมื่อยน้ำกันนะก็ยายนี้น่ะบัดเช้าแล้วก็เช้าพร้อมกัน
บัดมื้อเช้าเพราะว่าดงดง ฮู้ว่าเจ้าของสิถึกเลขแล้วก็บ่ได้เมื่อยได้ม้อย
คมลงในหัวมันน่ะ นี่
บัดเพิ่นถือดอกวะ บัดเพิ่นบ่ถือ สีสางทางลายบ่ได้หยัง
คันซื้อบ่ได้หมดอันน้ำข้าวหลายก็ขายอยู่ดอกสิบ่ได้หักลบหลายเด้อเด้
จักสิเลี้ยงมันเฮ็ดหยังต่อ
เลี้ยงเขาจังจับง่ายนะเฮ้ย
ทางนี้เด้อ
อยากได้กองข้าวใหญ่บ่
เลี้ยงอ่ะโอ้หัวมันลงมาอีกนะ
ขี่ขวามาจับทั้งพี่ จับทั้งพี่ง่ายเฮ็ดโลดอะไรก็ซับไปซับมา
โอ้ เดี๋ยวพักก่อนค่ะพักโฆษณาโฆษณาเข้ารัวๆล่ะค่ะ ไม่ความสุข
เจ๊เจี๊ยบกระถึกบ่
เฮ้ยเจียว เฮ้ยเจียวมึงจะกินยัง มึงสิกินหยัง
อ้าวกูเวียนหัวเลยสิบอก
มึงสิกินคอยจักไหม
บอกกูอยากคุย
จะกินอะไรมื้อแลงนี่สิกินอีหยัง
มึงสิกินหยังก็เสีย
กูอยากคุย
เดี๋ยวมึงด่า
กินยังได้สิ
เงินกูจะโหมันสิพอแต่งครัวเลยได้
เออให้มึงพอแต่ผัวก่อน
ได้แล้วขนาดนี้แต่คันคือกี่แรงอีกโอ้ยเอาไปไว้
แล้วมึงได้ผัวแล้วทำสึกนะ
ผ้าสิบ่ผ้าบ่
แน่นอนอยู่แล้ว
โฮมเงินไว้แต่งผัวผ้าสิบ่ผ้าบ่
เป็นบ้าผ้าเนี่ยเป็นบ้าป่ะ
<laughs>
ตัวหักตัวแพงเนาะ เพราะตอนนี้บ่บ่หือบ่บ่มาบ่ขัดนะ
เอาบ่ซะ
มาเจ้า นี่เท้ากูถึกเลขไหน
อ่ะคือไปคิดเป็นเนี้ย
แม่มึงค่อยๆจี้มึงสิกินน้ำกูอยู่บ่
ได้ที่สิ มึงถือเลขเทนอะไรมึงกับบ่ด่า
นี่
มึงอารมณ์ดี
ไปทำเด้อ
พูดไปกองหน้า
เออ ดีใจนั้นได้สิเด้อมึงจะได้ผัวเป็นตัวเป็นตนแบบนี้แหละ
นะมึงเป็นหยังเขา มึงอย่าพอตายเด้ออยู่ถ้ากินพินซันซะก่อน
ฉันน่ะแค้น
ถ้าเบื้องหน้าลูกกู ถ้ารุ่นลูกน้ำกูแน่ กูได้ตัวผู้ตัวแม่
มึงจะได้จักขาบ่
ฮะ
มึงจะได้จักขาบ่
จะเป็นตัวสัตว์หรือจะเป็นตัวหยัง
ถ้ากูจะได้หลายขากูผสมหลายๆเทื่อ
เออ แล้วมันออกมาสี่ขากับใครยกเรียนมันออกมาที่หกขา
สัตว์ประหลาด
เดี๋ยวสิบสองขาไปเลย เอาหลายๆขาที่เจ็บไปดิ โยกให้มันวิทย์นะเท้ามึงบ่มีแห้งบ่เท้ามึงจะกินอีหยังมึงจังกินมีแห้งนะฮึ คือจังว่าข้าวกูก็เลี้ยงกับเกลืออยู่มึงก็ยกบ่มีแห้งแท้ มึงเบิ่งมึงเบิ่ง บ่ได้สิแตกนะ
อะไรแห้งๆพ่อจะเป็นซอย
รู้สึกว่าเจ๊เจี๊ยบนะ มีเหือมีแห้งเด้อช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ง่อยๆนะเด้อ
ไว้ได้ข่าวมึงแห้งยังลายแล้วกูบ่เป็นคนซอยได้เอ้า โอ้
เก่งเก่ง
ยกแม่ลูกกับยอดไผ่ล่ะ เออ มึงบ่ฮู้จักโปรโมทสินค้า กางเกงในกาอึ้งยืน ใส่ไทยทั้งกลางวันกลางคืนรับบ่ตื่น ปืนไม่มี
แต่ก็ดูจักใจ
ยังบ่ได้ผูกบ่ใส่ โอ้ยมันเข่ากับพี่น้องก็ซ้ำค่อยน้อย
ให้หนึ่งก็จะเต็มให้อันลดละ
เด้
แต่มัดยังใหญ่เด้อ
โอ้ยมันฟาดมันขาด
ป๊าด
เจ๊ กูเก่งทุกเขา เก่งเก่ง กระเติมนะมันยกเท่าละสามคุณมันวีมันอ่ะ เก่งได้ โอ้ ออกแรงยัง แม่บอก เออ เขาบอกม่วนให้เท้ามันนี่นะ เข้ายังมากก็เป็นตะพัง
พี่กายให้นี่ได้จักพร <laughs> มีแต่หญ้า
ที่หาพ่อ เข้านะ
อย่าคือเข้าบักก้านี่ปีก่อนห้องว่านได้แถวนี่
เอานักไหน
คันดับเนาะบ่ต้องห่วงค่ะงามเขานะแถวนี้นะบ่แม่นนะเขาเอาดอก
แต่ข้าแต่มันขี่ข้านแมันปะ
เออ
เขานะข้าแต่มันขี่ข้าน
พวกคนมักง่ายอะไรกะ
จะดูแล้วบัดนี้นะจะดูเลยดิ
ดูได้เอาผัวมานี่แฮงเฮ็ดหน้าหลายกว่าเก่า เด้นาไกลกันเขาเจ้าก็สิปาอยู่เขาเจ้าสิบ่เฮ็ด
บอกเฮ็ดบาปแล้วเนาะ แต่
อ้าว
น่าลาย
พาผัวขายข้าวบ่ดีบ่
เนี่ยจะเข่าที่มันติดตาย
<laughs> เมียผู้เฒ่าก็ผัวที่นอนสิตายก่อน
จะเก่งอยู่จ้ะ จะเอาแจกแค่ไหนเรียง
บ่คันมัดงามก็เลี้ยงมันก็เจ็บอยู่
นี่มา
มัดหัวเพียงกันเออก็คือ มันปวดกระโตแล้วมันจังนอนม่วน
ว้ายปนินักลีละ
อืม นี่แต่ห่วงดีนะเจ้ามัดใหญ่ๆ
มาเลย เต็มโลกพอได้
เอาให้เดี๋ยวพ่อบ้า เอาให้เดี๋ยวพ่อก่อน
เออมันเต็มได้หมดให้นี่ก็พอสักก้อน
ลมพานพัดตองและตามคลองสุราสุรี ดังมา วี วี
เดี๋ยวว่าสิขึ้นทั้งคนบ่ยามโยนมัดเข่า
เราจะลองนะ
ฮะเดี๋ยวนี้ทำงานแบบมีความสุขไงเขา
ยอดสวย
พอดีซี่รถเนาะ
สาวที่เมืองใหม่
รถนานให้มันหมด
น้ำตาไหลลงแก้มไม่ไหว วอย มากน้ำจิตช่วย
เครียดอยู่นี่ละ เครียดอยู่ยัง
ไว้มันยอดบดทงนั่นเด้คันเห็นคอยจ้ะ
ไม่เครียดอยู่ในเท้า
รถที่สาม รถที่สามเลยจ้าตัวนี้
รถที่สามค่ะรถที่สามนะคะ
มื้อนี้ฮือข่าวหาให้ได้สี่รถ
โย่รถบริเต็ม
ก็เต็มอยู่เด้นี่มันมัดใหญ่
รถกับรถเฟือง ว่างลาย มีไม้
เฮ้ย
เยียงกาว่าว่า ถึงมา
ระวังมีอัน
โอ้ย
แมงอันบงคนเด้อแต่เก่า
โอ้ ท่านบ่เป็นนี่
โอ้
เป็นเรียว
หักลงโหลดพี่ลิลงอะค่ะพี่ อ้าวโยนค่ะคอยขึ้นมาอยู่ใต้ร่มแต่เนาะ
รถ ที่สามนะคะพี่น้อง วันนี้ทำงานแบบมีความสุขไม่เหนื่อยไม่เครียดไม่ซีเรียส นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เลยนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้กู้เข่านะคะเนี่ยมันสลับกระลุนไว้ไปน้ำยังไงก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุกุสุคนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ได้ทุกๆเมื่อนะคะ
ค่ะ มือแรกกระถึกอีก เดี๋ยวเลยหาโมงกระถึกอีกด้วยจ้า
วันนี้เจ้าแม่ศรี กันดามานะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพี่น้องไปละค่ะ
นางถึกเลขนางอารมณ์ดีนะคะ สบายดีเด้อจ้า
นักตื่นเนาะ ขอตัดจ้ะ ช่วง